ออนุญาตพูดเรื่องเดิมเรื่องซ้ำเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของการที่เราพูด ในสิ่งที่พระวิญญาณ ต้องการฟังนะคะ เมื่อเราพูดภาษาเดียวกับพระวิญญาณ พระเจ้าจะนำการรักษามาให้ นะคะเขาจะขอพูดถึงเรื่องตัวอย่างอันนี้ เชื่อว่าหลายคนกำลังอยากได้ยินนะคะ วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าคืออาจารย์ยงกีโชนะคะ กำลังทำงานอยู่ที่สำนักงาน มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณวัยกลางคน เข้ามาขอพบ เธอร้องไห้คร่ำครวญ ถึงความแตกแยกล่มสลายในครอบครัวของเธอ ข้าพเจ้าต้องขอให้เธอนั้นหยุดร้องไห้ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ข้าพเจ้าฟัง ดิฉันมีลูกชายอยู่หลายคน แต่ว่ามีลูกสาวเพียงแค่คนเดียว ลูกสาวใช้ชีวิตเป็นอิสระมากๆ เสเพล หลับนอนกับเพื่อนของสามีของดิฉัน รวมทั้งเพื่อนของลูกชายของดิฉันด้วย ลูกสาวเข้าออกตามโรงแรมต่างๆ โรงแรมโน้น โรงแรมนี้ไปทั่ว ออกเที่ยวเต้นรำทุกคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างมากสำหรับครอบครัวของเรา สามีของดิฉันไม่สามารถจะบากหน้าไปทำงานได้ ลูกๆที่เป็นผู้ชายก็อับอาย จนอยากจะแยกออกไปอยู่ที่อื่น ดิฉันพยายามทุกทางแล้ว แม้แต่การร้องขอพระเจ้าให้ลงโทษลูกสาวคนนั้นให้ตายไปซะ อาจารย์คะ ดิฉันทุกข์ใจมาก ดิฉันจะทำยังไงดีคะ หยุดร้องไห้คร่ำครวญก่อนเถอะครับ ข้าพเจ้าพูดกับเธอ ตอนนี้ ข้าพเจ้าเห็นชัดเจนแล้วว่า ด้วยเหตุอันใดพระเจ้าจึงไม่ทรงตอบคำอธิษฐานของคุณแม่ คุณแม่ได้แสดงลักษณะท่าทีในใจที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าครับ ในใจของคุณแม่คอยย้ำตอกย้ำ ตลอดเวลาถึงภาพของหญิงโสเภณี ในขณะเดียวกันคุณแม่ก็ได้อ้อนวอนร้องขอต่อพระเจ้า คุณแม่มีท่าทีของภาพลบๆอยู่ในใจตลอดเวลา ซึ่งคุณแม่ยอมรับมันไม่ได้ เธอก็สวนกลับมาทันทีเลยว่าใช่ค่ะอาจารย์ เพราะลูกสาวดิฉันเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แกเป็นเหมือนหญิงโสเภณีค่ะ คุณแม่ครับ ถ้าหากคุณแม่ต้องการเห็นลูกสาวของตนเองเปลี่ยน คุณแม่ต้องเปลี่ยนท่าทีในใจของตนก่อน เมื่ออธิษฐาน ต่อพระเจ้า คุณแม่จะต้องชำระล้างภาพเก่าๆออกไปให้หมด ให้เป็นภาพที่สะอาด ก่อนที่จะจินตนาการ มิติที่สี่ ภาพที่คุณแม่นั้นอยากจะให้ลูกสาวของคุณแม่เป็น ใส่ลงไปในคำอธิษฐานนั้นครับ แต่เธอไม่ฟัง สิ่งที่ข้าพเจ้าแนะนำเธอไม่ฟังเลย เธอก็เอาแต่กู้ต่ออีกพร่ำบ่นต่ออีกบอกว่า ไม่เปลี่ยนหรอก ลูกสาวดิฉันน่ะ สกปรก น่าขยะแขยงเลวร้าย หยุดพูดแบบนั้นครับ เขาจะเริ่มรู้แล้วล่ะว่า คุณแม่คนนี้ต้องการ จิตใจของการ ให้อภัย สร้างภาพของลูกสาวคุณแม่ใหม่ครับ คุกเข่าลงที่นี่ แล้วผม จะคุกเข่าร่วมกับคุณแม่ด้วย เราทั้งสองจะไปที่โคนไม้กางเขน ชูแขนของเราขึ้น มองไปที่พระเยซูผู้ถูกตรึง พระองค์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนนั้น ถูกโบยตีแล้วก็หลั่งพระโลหิตออกมาเพื่อลบล้างความบาปผิดของมนุษย์ทั้งหลายครับ ทำไมพระองค์จึงทรงถูกตรึงที่นั่น เพราะลูกสาวของคุณแม่ จงมองให้เห็นภาพของลูกสาวของคุณแม่อยู่ที่ด้านหลังไม้กางเขนครับ มองดูเธอผ่านกางเขนนั้นครับ คุณแม่ไม่เห็นหรอว่า ลูกสาวของคุณแม่ได้รับการให้อภัยแล้ว สะอาดแล้ว บังเกิดใหม่แล้วแล้วก็เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ขอบพระคุณพระโลหิตอันประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่ทรงชำระบาปทั้งสิ้นของเราทุกคน คุณแม่เห็นภาพ ที่พระองค์ทรงยกโทษให้กับลูกสาวของคุณแม่หรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนี้ก็หลับตา นึกภาพตามนั้นแต่เธอก็พูดว่า โอ้อาจารย์คะ ท่านอาจารย์ศิริบาลคะดิฉันเห็นแล้วค่ะดิฉันเห็นลูกสาวของดิฉันเปลี่ยนไปแล้วโดยผ่านทางพระองค์ดิฉันเปลี่ยนภาพที่เคยเห็นแกมาโดยตลอดได้แล้วค่ะ เยี่ยมมากวิเศษมากครับข้าพเจ้าอุทาน ทีนี้มาวาดภาพใหม่ให้กับลูกสาวของคุณแม่ และให้คุณแม่เนี่ยเก็บภาพนี้ไว้ ให้แจ่มชัดอยู่ในใจทุกวัน ทุกวันเลยนะครับ นี่เป็นการเห็นเหมือนกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเห็น ภาพลักษณ์ใหม่ สิ่งใหม่ๆของลูกสาวคุณแม่และนี่ แหละครับคือภาษาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันคือนิมิตครับ มันเป็นภาพที่เห็นในสิ่งที่ดีๆสิ่งที่สะอาดสิ่งที่บังเกิดใหม่เอาละโดยความเชื่อเราจะมองลูกสาวของคุณแม่ใหม่เหมือนอย่างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมอง เรารู้ว่าเราจะเห็นสิ่งดีเห็นภาพที่ถูกต้องเสมอเมื่อเราอยู่ที่ใต้กางเขน เราคุกเข่าลงและอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระเจ้าเวลานี้ข้าพระองค์เห็นลูกสาวคนนี้สะอาดและเปลี่ยนใหม่เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเห็น ขอพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้ภาพที่เป็นนิมิตติดอยู่ในใจของลูก เปลี่ยนแปลงเธอ แสดงสิ่งอัศจรรย์ อย่างภาพที่เราเห็นนิมิตนี้ด้วยเถิด และเมื่อข้าพเจ้าเดินไปส่งเธอกลับบ้าน สีหน้าของคุณแม่คนนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอหยุดร้องไห้แล้วก็จินตนาการถึงภาพของเธอลูกสาวของเธอเปลี่ยนไปใหม่หมดเลย และเรื่องต่อมาในวันอาทิตย์ผู้หญิงคนนี้กลับมาพบกับข้าพเจ้าที่สำนักงานพร้อมกับหญิงสาวหน้าตาสวยเธอแนะนำว่านี่คือลูกสาวของเธอเองข้าพเจ้าถามเธอว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของคุณแม่หรือยังเธอเล่าเรื่องราวให้ข้าพเจ้าฟังว่าคืนหนึ่งลูกสาวของเธอนอนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งในโรงแรมเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและรู้สึกว่าตัวเองสกปรกและไร้ค่าเธอรู้สึกเศร้าใจอย่างมากแล้วก็อยากกลับบ้านแต่ก็กลัวท้ายที่สุดเธอตัดสินใจลองดูลองเสี่ยงกลับบ้านแล้วเธอก็บอกตัวเองว่า ฉันจะลองครั้งนี้อีกสักครั้งถ้าครั้งนี้ทุกคนในบ้านยังไม่ยอมรับฉันอีก นี่จะเป็นการคืนดีครั้งสุดท้าย และเมื่อเธอยืนกดกิ่งที่ประตูบ้าน ผู้เป็นแม่ออกมาเปิดประตูสีหน้าเป็นประกายแห่งความหวังด้วยความดีใจ เธอโอบกอดลูกสาวด้วยความรักแล้วก็พาลูกสาวเข้าบ้าน การต้อนรับกลับบ้านเช่นนี้นำความสุขใจมาอย่างเต็มล้นลูกสาวนั้นโผล่เข้าไปกอดแม่แล้วก็ร้องไห้ 2-3 เดือนต่อมาลูกสาวก็ติดตามแม่ไปโบสถ์แล้วก็เริ่มฟังคำเทศนาและสารภาพบาปยอมต่อพระเจ้าและบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ New Wave ในโบสถ์ของเราและสุดท้ายเธอก็ได้พบสามีที่ดี นี่เป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่แตะต้องจิตใจมาก เมื่อเรารวบรวมความคิดของเราทูลต่อพระเจ้าให้เห็นภาพของคนที่เรารักเป็นอย่างที่พระเจ้ามองเห็นค่ะ คุณแม่คนนี้มองลูกสาวเหมือนที่พระเจ้ามองและโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เธออธิษฐานและในที่สุดเธอก็ได้รับคำตอบ นิมิตและภาพฝันที่ท่าน และครอบครัวจะได้รับมันเริ่มต้นจากการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในใจของท่านก่อนนะคะ พระเจ้าจะทรงเปิดเผยให้ท่านเห็นภาพแห่งคำตอบนั้น แม้ว่าสถานการณ์รอบข้างของเรา มันจะแบบเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่จำไว้ให้ดีนะงานของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนพระราชกิจของพระเจ้าคือการไถ่ เราทั้งหลายออกจากคำบาปให้เข้าสู่ความสำเร็จ นิมิตและความฝันจะนำท่านให้เห็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำไปแล้ว สำเร็จสมบูรณ์แล้วและนี่ก็คือการอยู่ในอาณาจักรของมิติที่สี่ของพระเจ้าค่ะ อยู่ในมิติที่ชื่นชมยินดีกับการอธิษฐาน ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยแก่ท่านจนกว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับท่านเป็นจริงเหมือนอย่างที่คุณแม่ผู้สิ้นหวังคนนี้ได้รับ ลูกสาวของเธอในวันนี้เวลานี้มีลูก3 คน เป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะผู้นำของคริสตจักรที่สำคัญและโดดเด่นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะแม่ ของเธอเปลี่ยนภาพในจินตนาการที่มีต่อลูกสาวของตนเป็นไปตามแบบที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการ และนี่ค่ะคือวิถีแห่งคนของพระเจ้านี่คือกฎ แห่งการอธิษฐานพี่น้องคะวันนี้ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันดูเหมือนยากมากก็เกิดขึ้นกับคนคนนี้ก็จะเกิดกับเราเช่นกันพี่น้องให้เราอธิษฐาน เห็นสิ่งนั้นคนคนนั้นอยู่หลังไม้กางเขนนะคะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และพระองค์เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้เสมอค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ